นี่ลูกเอ้ย ถ้าเรามีความสุขนะ ในเพศสมณะมีความสุขเนี่ย เราจะไม่นึกอะไรเลย เราอยากจะอยู่กับความสุข ที่อยู่ภายในตัวของเราเท่านั้นแหละ ความสงบเนี่ยมันมีอยู่ในตัว ไม่ใช่นอกตัวไม่ใช่ที่ไหน ถ้าใจไม่สงบไปอยู่จักรวาลไหนมันก็ จะ เห็นไหม ถ้าใจสงบอยู่ที่ไหนก็ จะความสงบอยู่ใน ตัวของเรา แค่เราปล่อยวางนี่นะเรื่องอื่นไม่ไปคิดคำนึงถึงเรื่องอะไรเลย นี่เนาะ ทำกายสบายใจสบายก็ <laughs> ง่ายนิดเดียวนะคืนนี้อย่าลืมนะ <laughs> อันนักเรียนว่าสิ จ้ะ เราก็เข้าถึงความสุข ภายใน <laughs> ภายในได้แล้วนะความสงบภายในเราก็ได้ด้วย เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ต้องการความสุขความสงบเท่านั้นแหละ หรือว่าใครต้องการความทุกข์ ไม่ <laughs> หรือความยุ่งยากบ้างมีไหม มีก็เป็นคนชอบคนนักนะ <laughs> เพราะฉะนั้นความสงบมีอยู่ใน ตัวของเราความสุขก็มีอยู่ในตัวของเราแค่ปล่อยวางเท่านั้นนี่นะจ๊ะเราก็จะเข้าถึงตรงนี้ได้